โอ้ จะเสกคาถา รวย โดนหัวใจคนสวย ให้มาลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาบเล่ ทั้งพี่ อยู่โรงงาน โอ้
โอ้ย จะโอมอะไรนานนักหนาครับพี่แอล ไม่ต้องนาน โอมแล้วก็รีบคายมั่ง
อมไม่ได้
ไม่ได้
ขา
มันใช่เพลงซะที่ไหนล่ะครับ
ก็เมื่อกี้บอกอมไม่ได้
ไม่ได้คายก็ไม่ได้
หายไม่ได้
ไม่ได้
เลีย
โอ้ยพี่แอล เลียทำไมล่ะในวัดในวามทีหลังพาเข้าโรงแรมก่อน
อมไม่ได้
อมไม่ได้คายก็ไม่เอาเลียก็ไม่ดี
ใคร ไม่ดี
ไม่เลียเอาตามเพลง
ช่วยห่างพี่แอลสักนิด
ทำไมครับ
พี่แอลรู้สึกเจ็บหัวเหลือเกิน
เอา
พี่เคียง
โอม
ช่วย ดูอพปร
ทำไมฮะ
ให้พี่แอลหน่อย
โอ้ ใจเย็นใจเย็น
อมไม่ได้
อมไม่ได้
คาย
ก็ไม่เอา
เลีย
ไม่ดี
โอเคครับ เอา
พี่แอลถามจริงเถอะมึงอดอยากปากแห้งมาจากไหน
ตกลงจะให้พี่แอลทำยังไงครับ
เอาตามเพลง
เอาตามเพลงก็นี่จะกำลังจะเอาตามเพลง
หมายถึงว่าให้ร้องตามเนื้อเพลง
ก็บอกสิครับว่าให้ร้องตามเนื้อเพลง
เชิญพี่แอลครับผมแหมชุดมึงจัดเต็มมากกว่านี้ ทุ่มทุนสร้างมาก โห
รัดกูซะแน่นเลย
เรียกว่าชุดรัดรูป
การอาชีพปานบุรี
ครับผม
สนับสนุนชุดมาแดนเซอร์นี่ของอะไรนะ ปากน้ำปาน
ครับ กระโถนไหม
กลืนแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับเรียกเสียง
โอ้โห พี่แอลกินอะไรฮะ
นมเปรี้ยว กินแล้วเสียงจะดี
จริงเหรอฮะ
ครับ
เมื่อกี้กูเห็นกินเบียร์อยู่ข้างหลังอะ
อันนั้นนมเปรี้ยวกลิ่นเบียร์
อ๋อ มึงก็ช่างแถ เดี๋ยวฮะ อันนี้ นมวัวครับไม่ใช่นมม้ามึงอย่าเพิ่งรีบดีด นมวัว โอ้โห มันคงคิดว่ามันน่ารักอะเนาะ โอ้ย นมวัวไม่ใช่นมหมา ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ย มึงนี่สารพัดสัตว์มากเลยนะเนี่ย ตกลงจะร้องได้ยังน้องๆเขารอเป็นรีวิวประกอบอยู่
โอ้
อ้าว อะไร ทำไมเกิดอะไรขึ้นครับพี่แอลมีอะไรฮะ
เหมือนมันจะมีเรื่องกับพี่แอล
มันเป็นท่ารีวิวของน้องเขา
หนูก็เต้นของหนูไป พี่จะเล่นอะไรก็ โอ้ ทำไมมึงไม่โกนหนวดมา
เฮ้ย น้องเขามี ลายเขาเรียกว่าลายขน
ไรขนโอเค
เรียกสักนึกว่าเดี๋ยวเขา
พี่แอลขอโทษ
ก็คิดว่าเป็นกระเทยเป็นตุ๊ด
โอเคค่ะ โอ้ เหงือกมึงแบ่งขายไหม
พี่แอลอย่าไปอำน้องเขาสิ
ฮะ
น้องอย่าไปอำน้องเขาเดี๋ยวน้องเขาเขิน นี่พี่แอลมึงไหลอมมากเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย
พอดีพี่แอลเป็นคนขี้สงสัย
อ๋อเหรอครับผม
ร้องเลยนะ
ร้องเลยน้องเขารอเต้นอยู่เล่นได้เลยครับผม
เล่นได้เลย ขอบคุณครับ ขอประทานอภัยด้วยที่พี่แอลเสียมารยาทกรรมการไม่ต้องให้คะแนนพี่แอลนะครับ พี่แอลไม่มีผลนะครับ
กรรมการบอกว่าเดี๋ยวให้รางวัลพี่แอลให้พี่แอลเนี่ยไปรับใต้โต๊ะ
ตังค์เหรอครับ
ตีน
ให้พี่แอลตายอย่างสะดวกนะครับ
อ๋อครับผมเชิญพี่แอลร้องครับ
มีดีเจมาด้วยพี่ดิดดี้นะครับผมไม่ต้องเอาไปออกรายการนะ
ครับผม เพลงอะไรเพลงพี่แอล
พี่แอลอายลูก
อ๋อ นี่อายแต่เพลงเหรอสภาพมึงแต่งตัวมึงน่าจะอายแล้วเนี่ย
แต่งตัวเอาใจหลวงพ่อ
อ๋อ เอาใจยังไง
พรุ่งนี้ เดี๋ยวจะไปเดินบิณฑบาตพร้อมหลวงพ่อ
ทำไมล่ะครับ
ใส่สีส้มเหมือนกัน พรุ่งนี้กูจะพาหลวงพ่อขี่มอเตอร์คอร์ส
โอ้ย เป็นพระต้องเดินบิณฑบาต
และก็พกวอไว้ด้วย
ผูกไว้ทำไมฮะ
ไว้เรียกพระองค์ข้างหลัง
เรียกว่า
สบงหนึ่งเรียกสบงสอง สบงหนึ่งเรียกสบงสอง สบงสองอยู่ที่ไหนรีบมาสมทบที่สบงหนึ่งด่วน ตอนนี้สบงหนึ่งเจอไข่พะโล้แล้วก็แกงเขียวหวาน ขอให้รีบมาด่วนไม่งั้นเดี๋ยวพระวัดสามระยอดจะเอาไปกินหมด
โอ้พระเดี๋ยวนี้ไฮเทค ไม่มีที่นี่ไม่มีตกลงพี่แอลจะร้องยัง
ไม่ ร้องแล้ว
ร้องนะ
โอม
เออ
เดี๋ยว ถามจริงเดี๋ยวนี่ สิวมึงขายเม็ดเท่าไหร่
อย่าไปถัก
ฮะ
มันเป็นสิวช่วงวัยนี้พอดีวัยกำลังโตก็มีสิวเป็นธรรมดา
กำลัง นี่ใช่ครีมรองพื้นเยี่ยวอะไรคะ
ทำไมสงสัย
กวนอิมหรือกวนเอง
วะ น้องก็ใช้กวนอิม
กวนอิมเหรอ
ครับผม
ขอโทษ เดี๋ยว พี่แอลคอแห้ง
คอแห้งต้องกินนม โอ้โห ลีลามากกว่านี้พี่แอลลีลา
อีคืออีตาย
พี่แอลครับ
สงสัยได้มาจากญี่ปุ่น
เอาคาถามหานิยม
คาถามหานิยม
ครับผม
ว่าเสกคาถาลงหน้าทอง ให้ฉันมีชื่อกอง อยู่ทั่วทุกมุมบ้าน อย่าให้ต้องอกหัก
เดี๋ยว พี่แอลครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่รู้มดมันมากัดกางเกงพี่แอลครับ
พี่แอลครับ
สงสัยมันไต่ตามเข็มขัด
พี่แอลขอความกรุณา
ครับ
สุภาพครับแดนเซอร์ของผมด้วย
ขอประทานโทษ
เต้นเมื่อกี้นี้เต้นขนาดนี้ถามจริงๆพี่แอลคิดอะไรกับน้องเขาหรือเปล่า
พี่แอลไม่เคยคิดอะไรเลยครับ
พี่แอลไม่เคยคิดแล้วใครคิด
แดนเซอร์ส่วนตัวของพี่แอลเนี่ยแหละครับ
บอกแดนเซอร์ส่วนตัวของพี่แอลช่วยสงบสติอารมณ์หน่อย
ได้ครับฝากไป
ตกลงคาถามหานิยมกูจะฟังจบไหมครับวันนี้
มึงทนฟังไปเถอะ
ได้จัดไป
วงมุนล้อวงล้อต่อ
โอ้ย ไม่ต้องมายุ่งกับเขา
โอ้ ถามกันเรื่องอะไรครับ จะออกสเต็ปไหน อันนี้จะร้องว่าโอ้
แอล
จะเป่าคาถามาเอ้ยจะเสกคาถาลงหน้าหน้าทอง ให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทุก
เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวรบกวนท่านผู้ชมนะฮะไปซื้อแผ่นฟังกันเองเลยดีกว่าครับผม
พี่แอลก็ไม่สนุก
พี่แอลครับตั้งแต่พี่แอลออกมาพี่แอลโอมสุกว่าเที่ยวแล้วนะครับพี่แอลครับ
อมไปเรื่อยๆจนกว่าจะละลาย
เหรอครับผม ไม่ใช่ M&N
ว่าเสกคาถาลงหน้าหน้าทอง ให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้อง อกหัก ให้คนรักนานๆเป็นขวัญใจชาวบ้าน ทั่วถิ่นฐานเมืองไทยภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มี แฟนใหม่ ผล บุญเกื้อ หนุนนำใจ
โหลีลาพี่แอลไม่แพ้แดนเซอร์
ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้ เบื่อเรา โอ้
อะไรครับพี่แอล
ใครมัน เชิดพวงมาลัยพี่แอลขึ้นมอไซค์ไปแล้ว
โอ้โห มีเด็กแว้นเชิดมอไซค์พี่แอล
ครับผม
นี่พี่แอลก็ขยันอมหลายรอบเลย อมบ่อยมากทุกวันนี้อมจนค่าตัวพวกกูไม่เหลือแล้ว
หลายครั้งหลายหนแล้ว ที่มีลูกน้อง และลูกน้องก็พยายามพูดว่าหัวหน้าเนี่ยอมตังค์
บอกเขาไปว่าไม่จริง
จริงครับ ไม่งั้นทุกวันนี้หัวหน้าคงไม่มีรถไม่มีบ้าน
ไม่ปฏิเสธเลยแล้ว โอ้
ขอบคุณลูกน้องที่เป็นแรงบันดาลใจ
จริงๆลูกน้องก็ไม่ได้คิดอะไร
ครับ
แต่ว่ามันคาใจเท่านั้นเอง
ถ้าไม่สบายใจก็ลาไปอยู่วงอื่น
พี่แอลพูดอย่างนี้หมายความว่าไล่ผมออก
ไล่ออกไปเลยครับ
อ้าวถ้าไล่ผมออกแล้วผมจะไปอยู่ไหน
มึงอยากไปอยู่ไหนมึงก็ไปอยู่เลย
อ้าวถ้าอยากให้กูไปอยู่ไหนกูก็อยากอยู่กับมึงนี่แหละ
ไม่คิดไม่หาวงไม่อะไร
โอ้จะไปหาทำไมเนี่ยถามจริงๆพี่แล้วไล่กูออกจากวงเนี่ยมึงเคยคิดบ้างไหมเนี่ยทุกวันเนี่ยพวกกูเนี่ยเกาะมึงกินเนี่ยกูไม่มีบุญคุณกับมึงเหรอ มึงคิดซะมั่งเลยเนี่ยทุกวันเนี่ยกูเกาะมึงกินนะเฮ้ยมึงคิดดูทุกวันเนี่ยกูเปรียบเสมือนหมัดนะเว้ยเฮ้ย
ถ้าคุณเปรียบเสมือนหมัดแล้วผมล่ะ
หมา มันต้องพึ่งพาอาศัยกันไง
เป็นหมาดีอย่าง
ดียังไงครับ
ไม่มีพี่ไม่มีน้อง
โอ้ โหเนี่ย จ้องหน้าจ้องตานั่นก็สู้สายตาไม่แพ้กันแล้วนะ ตกลงคาถามหานิยม
ว่าเสกคาถา อะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา
โอ้โห เพลงหวานร้องจนหลับ แอล
จะเป่าก็จะเป่าอะไรวะ
จบแล้วครับผม
ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์จากโรงเรียนไหนจ๊ะ ยังอย่าเพิ่งรีบลงลูกหนูจะรีบลงไปไหนอันนี้ไม่มีผลต่อคะแนนแต่ว่าเรามีแรงเชียร์แรงใจจากบรรดามิตรรักแฟนเพลงที่มอบให้หนูมาเต้นในประกวดถ้าชนะที่หนึ่งได้รางวัลเท่าไหร่ลูก ได้ 4,000 1 2 3 4 5 6 6 คน 4 7 คนรวมคนนู้นด้วยอีนั้นอู้
อู้นี่ภาษาเหนือแปลว่าพูด
มันนะอู้ภาษาสามระยอดนี่แหละ ทำไมไม่ขึ้นมาเต้นคะ อาย
อาย
กลัวคนรู้ว่าเราฟันเหยิน
โอ้ย เนี่ยก็อำน้องขนาดเนี้ยน้องเขาก็ไม่กล้าขึ้น
ป้อมไปไหนป้อม โอเค เดี๋ยวรอมือกองไปเยี่ยมแป๊บหนึ่งนะ ฮะ ไม่จบ งานจ้างเราเล่นเผื่อปีหน้า
โอ้โห
เผื่อปีหน้า
ปีหน้าจะมาใหม่
เจ้าภาพจะเบื่อ
ต้องจ้างสิ
ถ้าเราลงแล้วเดี๋ยวเป็นหน้าที่อีกวงหนึ่งเลยนะ เราจะไม่ได้โชว์แล้วนะ จริงๆจะกลับบ้านแล้วเหรอ แต่งตั้งแต่ตี 5